เป็นคลองขุดเหรอพี่ไม่ได้เป็นคลองธรรมชาติเหรอ
คลองขุด ไม่เป็นคลองขุดเป็นคลองพระราชดำริ
อ๋อ
เป็นในคลองที่ในหลวงขุดเพื่อระบายน้ำ
ครับ
คือ
อ๋อ
มันกินแล้วมันแบบเหมือนกับว่าแบบมันละลายในปากอ่ะฉันเคยกินอยู่
ที่นี่น่ารักมากเลยนะทุกคนบรรยากาศแบบว่าสวยนะฮะ
แล้วก็ขนม
มีความวินเทจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนั่งนะไม่ว่าจะเป็น สิ่งปลูกสร้างนะครับผมร้านที่นี่ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยล่ะครับทุกคนที่นี่จะมีรอยพระพุทธบาทนะครับอยู่ใน วิหาร สถิต รอยพระพุทธบาทนะครับผมสามารถเข้าไปบูชาสักการะได้นะครับทุกคนที่นี่ขาดการบำรุงนะฮะแล้วก็คนขึ้นมาค่อนข้างยากหน่อยนะฮะเพราะว่าอยู่ห่างไกลนะครับผม หลวงพ่อก็ฝากบอกบุญนะครับผมทุกท่านด้วยนะฮะใครที่มีกำลังศรัทธาทำมากทำน้อยบาท2บาท100บาท1,000บาทแล้วแต่กำลังศรัทธาของคุณผู้ชมเลยนะฮะอยากทำมากทำน้อย
ยอดมาก
สวัสดีจ้า สวัสดีนะครับผม
สวัสดีจ้าทุกคนนะครับผม วันนี้
รู้ไหมเราไปไหนกัน เรามาอำเภอใกล้ๆกันนะครับ ก็คืออำเภอเชียรใหญ่นั่นเอง ซึ่งอยู่ติดกับอำเภอชะอวดนะครับ อยู่ใกล้ๆกันเลย
ใช่แล้ว
นะครับ และก็สถานที่แรกรู้ไหมเราไปไหนกันวันนี้
เดี๋ยวสิจังเมนฟ้าวคุณหญิง วันนี้นะครับก็ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมมา กลับเข้ามาสู่ ช่อง The Boy Travel เที่ยวกับเทยเหมือนเดิมนะจ๊ะ
เทยเที่ยวไทยค่ะเทยเที่ยวไทย <laughs> อะไรประมาณนั้น
นะครับผม วันนี้เรา มาพร้อมกับบรรยากาศที่แบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วเวลาวันไหนสองกระเทยจะไปเที่ยวเนี่ยฝนตกทุกทีพี่น้อง
ใช่ครับผม
นะครับผมแล้วก็วันนี้แต่ว่า มันดีอย่างหนึ่งนะ
ดีอะไรคะเปียกค่ะฉันเป็นคนขับค่ะคุณนั่งหลังค่ะ
มันเปียกอยู่แต่ว่า มันครึ้มแต่ว่ามันฝนมันไม่ได้ตกหนัก ทำให้อากาศไม่ร้อนทำให้อากาศเย็นสบายนะครับ
แต่ฉันเปียกค่ะโอเคนะคะ
<laughs> เอาเป็นว่าวันนี้เรามาที่อำเภออะไรนะ
นะฮะ เชียรใหญ่จ้ะ
เชียรใหญ่นะครับผม
ถูกต้องนะครับ
แล้วก็ สถานที่แรกวันนี้ที่เราจะมา
ที่เราจะมาก็คือนี่เลยนะครับวัดเขาตาพุฒนะครับ
คือ วัด แม่นแล้วพี่น้อง
ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้ว่าอยู่ตรงส่วนไหนของอำเภอเชียรใหญ่ก็เลยเปิดดูใน YouTube เปิดดูใน Google นะครับว่ามันอยู่บนเขาวัดนี้อยู่บนเขาทำให้เราก็สามารถดันด้นมาถึงบนเขาแห่งนี้ได้เลยใช่ไหมครับแต่กว่าจะขึ้นมาได้นะก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งเลยเขาบอกว่าใช้เกียร์หนึ่งเกียร์ต่ำขึ้นมา
แม่นพี่น้องทางมันชันครับทางมันชันแบบเป็นภูเขาเป็นทางภูเขาขึ้นมา
นะ ทางมันชันใช่ พอขึ้นมาเราทำให้เรานึกถึงบรรยากาศที่เราไปเชียงใหม่ก็คือที่วัด อะไรนะที่อยู่เชียงใหม่
หลวงขุนวิน
วัดหลวงขุนวินอยู่ในลักษณะประมาณนั้นเลยแต่วัดนี้จะแตกต่างจากวัดขุนหลวงวินนิดนึงก็เพราะว่า
ใช่แต่ ใช่ใช่แต่ อ่า
ยังไม่ได้พัฒนาอะไรเลย
ที่นี่ไม่มีความเจริญครับ
นะครับใช่ยังไม่ได้พัฒนาอะไรก็ยังเป็นรกร้าง
มีแต่ว่าที่นี่มีไฟฟ้านะ
มีไฟฟ้า
มีไฟฟ้าแต่ว่าบรรยากาศวัดก็จะเป็นเหมือนวัดป่านะทุกคน
เหมือนวัดป่าใช่เพราะว่าไม่ค่อยมีคนขึ้นมานะครับเพราะมันเป็นทางลาดชันนะครับแล้วก็
แล้วก็ ใช่ใช่ครับ ถนนเป็นคอนกรีต
คอนกรีตก็จริงนะจ๊ะ
บางช่วงแล้วก็เป็นทางลูกรังบางช่วงนะครับ
ใช่ถูกต้องแต่เห็น
แต่ขึ้นมาได้สะดวก
ใช่ครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นวัดป่าที่แบบว่ารกร้างอะไรอย่างนี้ครับมีหลวงพ่ออยู่องค์เดียวนะครับแต่ว่าแกก็บอกว่าเมื่อตะกี้แกบอกว่าแกทำลำบากนะครับทำลำบากทำความสะอาดลำบากตัดหญ้าลำบากตัดอะไรอย่างนี้ครับเพราะว่าให้แกทำคนเดียวแกบอกว่า
อืม
แกทำไม่ไหวนะครับ
ไม่มีคนช่วยดูแลใช่
ไม่มีคนมาช่วยไม่มีคนมาช่วยดูแลบางทีเด็กวัยรุ่นมาอะไรอย่างนี้ครับก็เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้รักษาความสะอาดของห้องน้ำแกก็บอกว่าแกก็ต้องเข้าไปดูแล
แมน
พอเข้าไปเปิดปุ๊บแกก็ตกใจเลยบางทีแกก็เลยต้องล็อกแล้วก็เปิดประตูไว้หนึ่งห้องไว้สำหรับแกทำคนเดียว
ก็มาก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบมาท่องเที่ยวหรือว่ามาทำบุญสถานที่แบบนี้
ใช่นะครับ ใช่ใช่ถูกต้อง อืม
สำหรับคนที่ใจบุญเนาะ
ใช่โอเคเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไปกันเลยวัดเขา
ครับ เดี๋ยวจะพาเดิน
ตาพุฒจ้า
ตาพุฒ จ้า
นั่นนะครับนะ ไม่มีใครคอยขึ้นมา
ยากก็ไปทำคนถึงวันออกปากไม่ได้อยู่
นะครับนะ
ต้องจ้างพี่แล้ว
ตรงจาง
ครับก็ว่าถ้าอาจารย์ไม่พาเด็กมาไหว้เด็กมีข้าวผมก็ถึงมาลำบากถือท่าน ก็มาบริจาคท่านให้อยู่ แต่มาอุ้มถึงมาอุ้มตรงกับผมว่าอะไรทำได้แต่ว่าเราต้อง ได้รับพัฒนาวัด
อืม
เราก็พัฒนาทุกเวลานาที อันถ้าด้นครับคือเขาประกาศว่าเขาข้อเรียอะไร
ครับ
ล่อรูปตาพุทธมา ให้ก็ต้นหงราคาทุกาวา
อือฮึ
ที่ทางขึ้นวัด
ครับ
แล้วก็ทำได้แล้วครับ
อืม
ทางพื้นที่เรือ
อืมใจกับผมไม่หน่วยนะทางผู้ทำ
ทางนั้นก็คงทางยืนเรียอะไรไปเลยครับ เรียอะไรไปแท้กว่าวัดครับเรียอะไรไป
อืม
ที่ต่อไปก็ทำแบบข้างเบอร์นี่แหละที่พวกวัดเขาพัฒนาหมดเลยครับ พัฒนาหมด
โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวผมพา คุณผู้ชมนะฮะดูบรรยากาศ รอบๆบริเวณวัดนะครับผมที่นี่สงบร่มรื่นมากเลยนะแต่ว่า มีหลวงพ่อจำวัดอยู่แค่ รูปเดียวนะฮะก็เลยการดูแลก็เลยค่อนข้างยากลำบากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าต้องดูแลทุกส่วนในวัดเลย นะฮะนานๆก็จะมีประชาชนขึ้นมาบนนี้สักทีหนึ่งเพราะว่าวัดอยู่ค่อนข้างห่างไกลนะครับผม แต่ว่าก็ บรรยากาศดีเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศฝากเพื่อนๆทุกคนแล้วกันนะ คนเป็นยังไงบ้างนะครับผมสถานที่แรกของเราวันนี้นะฮะก็ เป็นบรรยากาศ สบายๆนะครับผมร่มรื่นแล้วก็สงบเงียบนะฮะเหมาะแก่การมาทำบุญแล้วก็มาชมธรรมชาติเป็นอย่างมากเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะขึ้นนะฮะหมายเลขบัญชีให้ทุกคนนะฮะได้ร่วมทำบุญกับทางวัดด้วยนะครับผม ที่นี่ขาดการบำรุงนะฮะแล้วก็คนขึ้นมาค่อนข้างยากหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ห่างไกลนะครับผม หลวงพ่อก็ฝากบอกบุญนะครับผมทุกท่านด้วยนะฮะใครที่มีกำลังศรัทธาทำมากทำน้อยบาท2บาท100บาท1,000บาทแล้วแต่กำลังศรัทธาของคุณผู้ชมเลยนะฮะอยากทำมากทำน้อยนะครับผม ช่วยกันดูแล รักษานะครับผม พุทธศาสนาของเราต่อไปนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ขายอะไรกันแถวนี้ มีลูกตาลมีปลาตาก <laughs> อ๋อ
ร้านสาวเล็ก
ร้าน
โปรโมทได้หน่อยนะ
ร้านสาวเล็กเหรอ
จ้า
โอเค ช่วงนี้อะไรขายดีครับ
ลูกตาลกับน้ำตาลสดครับ
ลูกตาล โอ้
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
ขายอยู่ถุงละ40 บาท
ถุงละ 40
ถุงละ 40 3 ถุง 100
จ้า
พอได้อยู่นะ 3 ถุง 100
เราต้องมาดูสินค้าข้างในก่อนมาเลยจ้า
ได้ค่ะ
ร้านพี่อะไรนะ
ร้านสาวเล็กจ้า
ร้านสาวเล็ก
พี่สาวเล็กจ้าเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ
เอาปลาอินทรีเอาปลาส้ม
เรา มาดูกันเลยค่ะ
น้องมาเป็นหลานเรียน
เห็นไหมคะ นี่คือนะคะก็คือ <laughs> ไม่สวยมากเลยก็คือแบบกะปิกุ้งแท้นะจ๊ะจะเป็นเนื้อกุ้งหมดเลยนะครับเราดูจากตรงนี้ได้ เห็นไหมจ๊ะกุ้งเต็มหมดเลยจ้า
แน่นๆนี่ขนมผิง
แน่นๆกันเลยจ้า เราก็มีขนมผิงด้วยนะครับใครเคยกินกันบ้างขนมผิง นะครับขนมผิง มันกินแล้วมันแบบเหมือนกับว่าแบบมันละลายในปากอ่ะฉันเคยกินอยู่แล้วก็ขนมนี้มันก็เป็นขนมคล้ายๆที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีลูกแก้วอยู่ข้างใน
เออ
<laughs> ฉันเคยเห็นขนมนี้มันเป็นขนมโบราณ
บ้านฉันเรียกขนมแป้ง
ใช่ข้าวเม่าด้วยนะ
เออ
นี่เป็นข้าวเม่าเมื่อก่อนเคยกินอยู่อร่อยมากข้าวเม่าผสมกับมะพร้าวอ่อนจะเลิศปังเวอร์
เออข้าวเม่า
นี่เป็นปลาใสอ้วน นะจ๊ะเราไปดูฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็มีไตปลานะจ๊ะ มีเยอะเลยจ้ะมีน้ำบูดูด้วยน้ำบูดูผสมไปทำกับข้าวยำได้นะจ๊ะ นี่รู้จักหมดเลยค่ะ เราจะอุดหนุนอะไรดี
ลูกตาล
ลูกตาลใช่ไหมคะอุดหนุนลูกตาลจ้า เรามาแล้วเราต้องอุดหนุนลูกตาลนะจ๊ะเพราะว่าอยากกินมาก
3 ถุง 100พี่น้อง
3 ถุง 100จ้ะ
ขายถูกอยู่เด้
เนี่ยดูนะครับปลาดุกเนี่ยปลาดุกเด็ดเดียวเนี่ยดูนะครับ ผู้ชม เพื่อนๆดูเลยเนี่ย ตัวสวยมากและสีเหลืองเลยอ่ะสีเหลืองและนำไปทอดกินกับ
ลูกขมิ้นอย่าให้แมงวันมันตอมสีเหลืองไม่ใช่ใส่สีนะลูก
สีธรรมชาติ
สีธรรมชา
สีธรรมชาติจ้า
ติ เขาทำยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ให้แมลงวันตอมอะครับทำยังไงอะ
ลูกขมิ้นเข้าครับ
นั่นแหละครับ
ขมิ้น
แช่น้ำตอนต้องแช่น้ำเกลือ
เล่นไหม
ผมเคยเห็นเขาทำนะครับว่าคือ ก่อนที่เราเอามาตากแดดอ่ะเราไปเอาน้ำมันนะครับเราเอาน้ำมันมาทาที่ตัวปลาก่อนพอทาที่ตัวปลาเสร็จอ่ะ ไอ้แมลงวันจะไม่ตอมเลยเพราะมันไม่สามารถตอมได้เลยเธอมัน
มัน
ลื่น
ลื่น
ใช่ครับนี่เป็นเคล็ดลับนะจ๊ะคุณพี่
จ้า
นี่มาบอกคุณพี่เลยจ้า
ค่ะขอบคุณม ที่บอกนี่ยังไม่รู้จริงๆเลยถามไปไหน
ยังไม่รู้จริงๆก็คือหมายถึงว่าต้องซื้อลูกโหนด3ถุงจ้า เอาเลยจ้าเอาลูกโหนด3ถุงจ้า
อ่า
แม่ครับบอกว่า3ถุง100ถ้าถุงเดียว 40ค่ะ
ค่ะ
ถุงเดียว40 3ถุง100 บาทครับที่นี่ขายถูกครับ
รถไอ้ครับ
โอเคจากแม่ค้า
จ้าจ้า
ไปแล้ว
โชคดีนะครับ
ขอบคุณครับ2ล้อเลยไหมยางมันอันนี้ผุหมดแล้วนะ ยางมันอ่อนมากเลยทุกคน
เงี้ย แป๊บเดียวก็ ได้ครับ
ที่นี่เติมลมให้ฟรีนะครับทุกคน
อยู่หน้าปากทางอะไร
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับผมที่ต่อไปเราจะไปไหนกันดี ตามมาเลยครับ
ผลไม้ผลหมากรากไม้ก็ไม่ ขนมก็ได้นะ ได้ไหม ขนมได้ไหม
เราจะได้เปลี่ยนแบตเดี๋ยวซื้อของฝากไปฝากคุณพ่อของคุณพี่ที่เราจะแวะเข้าไปหากันก่อนนะอะไรบ้าง
ขนมที่แบบทานแบบ
ขนมปัง
ไหนอะ
ขนมนุ่มๆอ่ะคนแก่
เออขนมนุ่มๆอ่ะ
ขนมที่มันนุ่มๆ ขนมไข่นี่ยูโรเค้กก็ได้เนี่ย
ยูโรเค้กใช่ไหมจ๊ะ
เราได้แล้ว ของฝากคุณพี่ออนนะครับ เดินทางกันต่อครับ ที่นี่นะทุกคนวัด พระพุทธบาทนะครับผม บรรยากาศก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมนะเดินชมบรรยากาศรอบๆนี้นะว่า มีอะไรให้เรา ชมความสวยงามบ้างนะแต่ว่าบรรยากาศดีมากๆเลยนะทุกคน นะ
เอาตัวสับก่อนลืม
จะมีหลายจุดเลยนะครับให้เราได้เดินชมความสวยงามแล้วก็ทำบุญกันนะทุกคน เงียบสงบ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศทางฝั่งนี้กันก่อนนะทุกคน เห็นบอกว่านะฮะที่นี่มี รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับเราสามารถเข้าไปชมความสวยงามได้นะอาคารหลังนี้สวยมากเลยทุกคน ครับ ไปชมกัน <laughs> รอยพระพุทธบาทอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ แสดงว่าน่าจะขึ้นได้นะพี่ออน เนี่ยบันไดมีขึ้นได้สองฝั่งเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาท มีเจ้าเหมียวเฝ้าอยู่ นี่ครับทุกคน รอยพระพุทธบาทจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ สามารถขึ้นมาชม ความสวยงามได้นะครับบนนี้ ที่นี่คือสวยงามมากเลยนะทุกคน ดูมีความโบราณแล้วก็มีความ เป็น มนต์ขลังนะครับผมมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับผม ทุกคนได้มาจะต้องประทับใจแล้วก็ จำที่นี่ไปตลอดกาลเลยทีเดียวนะครับทุกคน พอเราเดินมาด้านขวามือของวิหารนะทุกคนก็จะมาเจอกับ ศาลทวดงูนะครับ สามารถมาไหว้ขอพรได้นะครับที่นี่ เราเดินขึ้นไปดูข้างบนไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ศาลานะครับทุกคน หลังนี้นะ สามารถขึ้นไปไหว้พระได้นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะบนนี้ ลักษณะ เหมือนเป็นอุโบสถใช่ไหม
อืม ใช่อ่ะ
อันนี้เป็นอุโบสถนะครับทุกคน เพราะว่าเขามีใบเสมารอบๆนะทุกคน บรรยากาศสวยจังอ่ะทุกคน เราไม่ค่อยเห็นอุโบสถแบบนี้สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ เราจะเห็นอุโบสถแบบนี้ที่ไหนฮะ ภาคเหนือ ภาคเหนือใช่ไหมที่เป็นอุโบสถแบบนี้
เธอรู้ไหมว่า ถ้าเป็นบ้านเขาก็กินได้นะเนี่ย
ลูกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าม่งตอ ม่งสตออ่ะเธอเป็นลูกอย่างนี้กินได้เวลามันหล่นลงมา
อันนี้คือต้นสตอเหรอ เราก็ชมบรรยากาศวัดพระพุทธบาท เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนเป็นยังไงบ้างถูกใจไหมนะครับผม ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ สวย บรรยากาศดีมากนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยครับ ไปต่อจ้า
ต่อไปเราจะไป เขา พระบาทจ้ะ
จุดชมวิวเขาพระบาทจุดต่อไปจ้าทุกคน
ใช่แล้ว วันนี้เรามากัน3 ชีวิตจ้ะ
จ้า เลิศเลิศ
เลิศเลิศจ้ะ
ดื่มกาแฟที่ร้านเนินแก้วกันนะทุกคน ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะทุกคน
ข้างบนก็นั่งได้ขึ้นด้านซ้ายมือขึ้นสุดเลย
จ้าเอ๋
ฮัลโหล
ขึ้นไปชมวิวด้านบนได้นะฮะ ร้านสวยมากเลยทุกคน ร้านที่นี่น่ารักมากเลยนะทุกคน บรรยากาศแบบว่าสวยนะฮะ มีความวินเทจนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะนั่งนะ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งปลูกสร้างนะครับผม ร้านที่นี่ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยล่ะครับทุกคน ใครที่ผ่านมาเส้นทางนี้นะฮะ ก็สามารถแวะเข้ามา นั่งชิลๆนะฮะ ดื่มกาแฟนะฮะ เย็นๆ สามารถแวะเข้ามา นั่งชิลๆดื่มกาแฟเย็นๆได้ที่นี่นะฮะทุกคน รับรองทุกคนจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่แน่ๆเลยนะครับ
สะพาน ที่สองเลยนี่
ขอบคุณครับ
บ้านคนบ้านเธอนะ
ทำไมอ่ะ
บ้านอะไร
เออ
เธอเชื่อไหม
ทำไมอ่ะ
ว่าเห็นพูดเป็นแบบนี้
เออ อ๋อสำเนียงอีสานเนี่ยโอ้ เส้นทางมาศาลศาลาต้นไทร มันก็สิเป็นแบบว่าถนนแบบชนบทจักหน่อยพี่น้อง
ใช่วันนี้เราไปจนไป
<laughs> ค่อนข้างผจญภัยนะครับ ดูเจพีออนคนนำทางนะ
มีออกมาค่ะ มีออกมาเรียน
โอ้ อันนี้คือแม่น้ำเหรอ โอ้กว้างใหญ่มากเลย คน เรามาถึงที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปชมบรรยากาศด้านในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
นี่เป็นมาความเป็นมายังไงป้าอ่อน
หัวนั้นเขา หมดหัวนั้นในหลวงนั้นเขาในหลวงนี่จะ ได้แมคโครได้มาขุดตายตายหมดตายหมดเลย ซึ่งก็เลยแบบเขามาสร้างศาลให้เขาอยู่นั่นนะที่เขาตามพุทธตามมาพุทธได้
อืม โอ้
เลยแมคโครให้มัน ซึ่งเขาว่าในหลวงว่า
อืม
ในหลวงนะ หลวงคือของราชดำริ
อันนี้คลองนี้เป็นคลองขุดเหรอพี่ไม่ได้เป็นคลองธรรมชาติเหรอ
คลองขุด ไม่เป็นคลองขุดเป็นคลองราชดำริ
อ๋อ
เป็นในคลองที่ในหลวงขุดเพื่อระบายน้ำเนี่ย
ครับ
สู่ปากอ่าว
อืม ประวัติก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ไหว้ขอพรกันแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะครับ โอเคนะทุกคน ก็ตามประวัตินะฮะที่ฟังมานะครับก็ ประมาณว่า สถานที่แห่งนี้นะฮะก็มี พระราชดำริของในหลวงนะฮะ ได้ สั่งให้มาขุด คลองน้ำนะครับคลองนี้นะฮะทุกคนแล้วก็ ตั้งแต่โครงการเริ่มขุด ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ รถแมคโครมันมีปัญหาอยู่ตลอดการก่อสร้างเลยนะฮะทุกคนในที่สุดก็เลยมีการให้สร้างศาลแห่งนี้ขึ้นนะฮะเพื่อ แก้เคล็ดนะฮะ ก็นับตั้งแต่นั้นมาเหตุการณ์ต่างๆก็คลี่คลายลงนะฮะแล้วก็ขุดคลองแห่งนี้ได้สำเร็จนะครับทุกคน ก็เป็นความเชื่อนะฮะอีกหนึ่งความเชื่อนะครับที่ อยู่คู่กับ คนไทย ยาวนานมานะครับ ตอนนี้เราก็ไปมาหลายที่เลยนะครับตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตั้งแต่ฝนตกหำ
อืม
ตกปล่อยๆจนตอนนี้ตอนบ่ายตอนนี้คือแดดเริ่มออกแล้วนะ
ไปหลายที่ แดดก็ออกเลยเนาะ ใช่
อากาศก็ ถือว่าโอเคนะวันนี้ไม่ได้ร้อนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เปียกจนเกินไปแต่ว่าก็
อืม ก็หมองเหม็งอะค่ะ
เละเทะเหมือนพอสมควร
บ้านเราก็เรียกว่าหมองเหม็งอะค่ะ
มองเหม็งแปลว่าอย่าง
สกปรก
<laughs> สกปรก
อืม มาครับ
ได้ไอติมคนละถ้วยกันแวะข้างทาง ครับ
หาที่ปิดรายการไม่ได้จอดแวะ ข้างถนนกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็พาทุกคนนะครับมาเที่ยวกัน
อำเภอเชียรใหญ่
อำเภอเชียรใหญ่เนาะรอบนี้แล้วก็ นำบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับผมก็สามารถโอนเงินเข้าไปร่วมทำบุญกับทางวัดโดยตรงได้เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นวัดที่ลำบากนะครับวัดเขาตาพุฒนะครับอย่าลืมกันนะครับได้บุญใช่ไหมครับ
ใช่ กำลั งมีความต้องการที่จะ
ทำบุญ
ให้ประชาชนมาร่วมกันพัฒนาวัดนะครับผม
ใช่ครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมฝากใช่ครับที่ผมฝาก
บาท2 บาทก็ได้หลวงพ่อบอกว่า
หมายเลขบัญชีไว้แล้วนะครับโอนเข้าทำบุญที่วัดได้เลยนะครับผมถ้ายังไงก็เราจะได้มีจิตมีหากท่านใดเนี่ยมีจิตศรัทธาเล็กๆน้อยๆบาท2บาท20 บาทนะครับก็ถือว่าทำบุญนะครับผม โอเค
หรือว่าถ้ามีโอกาสจะมาด้วยตัวเองก็ได้นะครับที่วัดก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้
โอเค ไปกันต่อ
จบเท่านี้ไม่ไปต่อแล้วกลับบ้านค่ะ
ไม่ไปต่อเรากลับบ้านนะครับโอเค
เอาไว้เจอกันใหม่
ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะไปไหนกันนะครับ
<laughs> เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะไปไหนดี
จะไปไหนกันดูว่าฝนตกหรือเปล่าดูว่ามีงบในกระเป๋ามีไหมนะครับแต่ถ้ายังไงวันนี้เราใช้งบไปทั้งหมด600 กว่าบาทนะครับสำหรับวันนี้ถ้ายังไงวันนี้เราก็
เนี่ย
ไปกันเลยนะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกสนานกับชีวิต
บ๊ายบาย
เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีโอกาสไปท่องเที่ยวกันบ้างนะครับผมสร้างสรรค์
ครับ
สร้างสีสันให้กับชีวิตนะครับผมเครียดมากก็เหนื่อยมากเนาะทุกคนเนาะ
โอเค
เอาเป็นว่า
โอเคไปกันเลยครับ
เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมคลิปนี้เดินทางกลับบ้านกันแล้วครับสวัสดีครับ
ไปจ้า บ๊ายบาย ไปจ้ะ
เห็นมาเบิดอยู่ เอาอีกไหม
กินเด็กหมดแล้วค่ะ น้ำของเธอเนี่ยเละเหมือนน้ำว่าวหมดแล้ว
โอ้ยไอ้นี่
โอ้ยเธอ
<laughs> เธออยากพูดไม่ดีเอง สมน้ำหน้าแล้ว น้ำเบ้าไงเหมือนไหมทีเนี้ย
เหมือนในน้ำว่าว